นี่คือนายคอนายคอนายคอคอ นายกอกินข้าวกับปลาทู นายขอกินข้าวกับ
M R E
นายคอกินแกง วันหนึ่ง นายกอชวนนายขอและนายคอกินนายคอ เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนได้กิน
อาหารหมา
สามอย่าง นายกออยากซ่อมบ้าน บ้านซ่อมไม่เสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกอและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้นาย คอ นายกอมีกล้วย นายขอเก่งขนม ไม่มีนายคอ ปรึกษากัน เกิดเป็นผลิตยำอีนมาสปาเซลนะบัดนางจอมีสวน
ทุเรียน
นายงอรู้เรื่องน้ำมัน คุยกัน
ทำอะไรล่ะ
เกิดการผลิตน้ำมันไบดีเซล
ทุเรียน
ให้กลุ่มของนายทอ ถอ ทอ ให้นายกอ ขอ ขอให้นายคอ ขอ กอ ทอ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปไม่ได้